สวัสดีค่ะ เปี่ยม บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ ขอเชิญแฟนคลับทุกคนนะคะ กด subscribe ช่อง Dailynews Live ขีด ที เอช นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเรา บี เอ็น เค นะคะ ไว้เจอกันค่ะ
ข่าวมั่นสายฟ้าแลบหน่อยนะครับเจ้าแหลมฮะเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
อืม ครับ
เลิกลากับแฟนสาวนะฮะน้องเก๋
อ่าใช่
ไปเมื่อประมาณต้นไปปลายเมษาต้นพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย
เมื่อกี้นี่พัชรีวรรณกันหา
อ่าเนี่ยครับประมาณสามเดือนนั้นเอง
อืม ใช่
มีข่าวมาแล้วครับอ่านี่ครับบอกว่าเจ้าแหลมเนี่ยนะเจ้าแหลมเนี่ยเป็นแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของสภามวยโลกและสถาบันเดลิงนะครับแล้วก็มีข่าวได้เข้าพิธีมั่นเรียกว่ามั่นฟ้าผ่า
อืม
มั่นอย่างเงียบๆเนี่ยนะกับสาวสวยหน้าตาคมนะครับที่บ้านของฝ่ายหญิง
ครับ
ครับ
ในตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรก็มีข่าวแพร่ไปในโซเชียลมีเดียมากมายก็มีคนเข้าไปแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยฮะหลังจากที่เพิ่งเลิกลากับน้องเก๋นะครับน้องเก๋พัชรีวรรณกันหาแฟนสาวที่อยู่กินกันมาที่ที่สู้ชีวิตกันมานะฮะ
อืม นาน
นานสิบสี่ปีเนี่ย
ที่กินมาม่ากับน้ำซุปเนี่ย
ตอนนั้นนี่โอ้โห
อืม
เป็นดราม่ามากไอ้เจ้าแหลมก็เสียใจมากอกหักอะนะแทบจะต่อยมวยไม่ได้
เงียบ เงียบไปเลยช่วงนั้น
สามเดือนเท่านั้นเอง มั่นแล้วครับพี่
อ๋อ
เนี่ยฮะ
ก็เมื่อวานนะครับก็หลังจากเป็นข่าวสะพัดไปทางโซเชียลนะครับผู้สื่อข่าวก็เดินทางมาที่บ้านเลขที่
อืม ครับ
สามหนึ่งเก้าหมู่สี่ตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นบ้านของฝ่ายหญิง
อืม
ฝ่ายหญิงนี่ก็คือนางสาวพรพิมลสารแก้ว
อ่า
อ่า
น้องชื่อน้องหนูเล็ก
น้องหนูเล็กใช่
อ่าครับ
ก็ไปที่บ้านก็ไปคุยกับว่าที่พ่อตานะครับ
ครับ
นายบุตรดาสารแก้วเป็นตำรวจอาสานะครับ
ครับ อืม
ก็บอกว่า บ้านเขาเป็นบ้านร้านขายก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
ริมถนนสายเอเชียนะครับฐานะปานกลางแต่ลูกสาวเนี่ยเป็นลูกสาวคนเล็ก
อ่า
เขามีลูกเขามีลูกสี่คนผู้ชายสองผู้หญิงสองส่วนน้องเก๋เนี่ยเป็นลูกคนเล็ก
อ่า ครับ
ก็คบหากันทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
น้องหนูเล็กเนี่ยลูกเล็กนะ
อ่าคบหากับศรีสะเกษมาได้พักหนึ่งแล้ว
อ่า ครับ
อืม
ก็จน
อืม
จนเจ้าแหลมติดต่อมาบอกว่าจะมา ทำพิธีมั่น
อืม
นะฮะ โดยเมื่อคืนเนี่ยมาตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบสามเข้าพักโรงแรมจากนั้นเช้าวันที่ยี่สิบสี่ ก็มาทำพิธีมั่นกันหน่อยเลยก็พิธีก็เรียบง่ายครับมีเพื่อนๆมา ประมาณสิบคนนะครับแล้วก็ญาติฝ่ายหญิงอีกสักสิบคน
ครับ อ่านี่ครับ
ก็มาทำพิธีมั่น
แหลมนี่เอาแหวนเพชรมาวงนะแต่ว่าไม่ทราบกะรัต
แต่ อ่ายังยัง
คุณพ่อก็บอกไม่รู้กะรัตเท่าไหร่เพราะไม่รู้ว่าจะชั่งกันยังไงเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนเย็นก็เดินทางกลับเลย นะเพราะว่าจะต้องไปซ้อมมวยต่อเนี่ยฮะแล้วก็หนูเล็กก็กลับกรุงเทพเหมือนกันนะก็กลับไปด้วยกันนะนะ
กลับด้วยกันนะมาด้วยกันกลับด้วยกันนั่นแหละครับ
อ่าเนี่ยฮะนี่ครับเนี่ย
ส่วนทางที่ว่าทางญาติของทางทางเจ้าแหลมนี่ไม่มาเพราะว่าวันนั้นวันวันเดียวกับน้องชายบวช แล้วแล้วแหลมนี่ก็แบบ
อ๋อ
อุบเซอร์ไพรส์อ่ะ
คุณแม่ของเจ้าแหลมเนี่ยนางหนูรัตน์วังเอกเนี่ยนะก็บอกว่ารู้
ใช่ครับ
รู้ว่าลูกชายเนี่ยไปมั่นสาวคนใหม่นะแต่ว่ามาไม่ได้ติดงานบวชลูกชายอีกคนนึงเหมือนกัน
อ่า ดันเป็นวันเดียวกัน
เออ
ทำไม <laughs> เขาไม่
ทำไมไม่แบ่งงานกันให้เรียบร้อยนะก็เขาบอกนี่ไงบอกว่า
ไม่แบ่ง แล้วจัดเนี่ย
มันเป็นเลิกไง
อ๋
อ๋อ
อ่าเลิกดีไอ้
อ
ได้เลิกมาพอดี
เจ้าแหลมบอกว่าเลิกที่ที่มามามั่นสาวเนี่ยเป็นเลิกดี
มัน ครับ อ่าฮะ
อ่าก็เลยจำเป็นต้องแบ่งกันไปแต่ว่าคุณแม่เขาก็ยินดีด้วยลูกชายมีความสุขเพราะว่าผ่านเรื่องร้ายๆมา
ครับ
เออสองสามเดือนก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกับนักข่าวในพื้นที่เราหน่อยเพราะว่าเมื่อวานก็ไปทำข่าวมาแล้วก็
ครับ อืม
คงจะได้คุยกับทางคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายหญิงเขาพอสมควรนะฮะ
ครับ
ครับ
ผมอยู่ในสายกับคุณสาธิตศรีหฤทัยนะครับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิวส์จังหวัดชุมพรแล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวเดลินิวส์ไลฟ์ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณสาธิตครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสามท่านครับ
ครับเมื่อวานนี้บรรยากาศที่บ้านของฝ่ายหญิงเป็นไงครับคึกคักไหมฮะ
โอ้โหเฉียดฉิวมากเลยฮะท่านพิธีกร
ครับ
ผมเนี่ยต้องยอมรับว่าตกข่าวฮะเพราะพิธีก็จัดเช้าผมไปทราบมาตอนเกือบห้าโมงเย็นละ
โอ้โหครับผม
ก็รีบ ครับตีรถไปซึ่งก็อยู่ผมบอกตรงนั้นงานเนี้ยอยู่ปลายจมูกผมเลยว่าบ้านหาไปไม่ถึงกิโล
โธ่เอ้ย
อ๋อ แล้วคุณ
ได้แล้วก็บ้านบ้านเขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆครับไม่ใหญ่โตเป็นจะเรียกว่าเพิงก็ได้ครับอยู่ริมถนนสายเอเชียสี่หนึ่งขาขึ้นกรุงเทพ
อ่า ครับผม
ก็เป็นที่ทำมาหากินของครอบครัวเขาเลี้ยงลูกมาสี่คน
อืม
ผู้ชายสองคนแล้วก็ผู้หญิงสองคนคุณหนูเล็กเนี่ย
อ่า
คุณพรพิมลเนี่ยนะท่านก็เป็นลูกคนสุดท้อง
ครับ
ครับ
แล้วตอนที่เราไปถึงเนี่ยครับก็ก็ยังนั่งคุยกันก็หน้าตาก็มีความสุขกันนะแต่ว่าพอเจอผู้สื่อข่าวก็หน้าตาตกใจนะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาขอให้เป็นเรื่องเงียบแล้วก็ส่วนตัวนะเพราะว่าเขาบอกว่าเขามาตามฤกษ์อย่างที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้นะแล้วก็
อ๋อ ครับ
การการการเตรียมการเนี่ยก็เลยไม่ได้เตรียมการอะไรเบื้องต้นก็ขอโทษสื่อมวลชนว่าไม่ได้แจ้งให้ทราบกันเพราะแหลมเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะ
อ่า
แต่ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับคุณพ่อเขานะซึ่งท่านก็
ครับพ่อว่าไงฮะ
บอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวพอตอนจะแต่งงานเนี่ยนักข่าวไม่ต้องห่วงโดยเฉพาะกับผมเนี่ยให้คนแรกแน่นอนแหลม
โอ้โห
เออ
รับปากแล้วว่าจะทำเป็นเรื่องใหญ่เป็นพิธีใหญ่จากกรุงเทพมาถึงหลังสวนจะเป็นขบวนแห่ที่ใหญ่มาเลย
โอ้โห
นี่นี่นี่คือผมยังไม่ได้ให้ใครเลยนะให้รายการของพี่เป็นรายการแรกกับคำพูดนี้
ฮะ ขอบคุณมากเอ๊ะแล้วเขากำหนดกำหนดวันงานวันแต่งยังครับว่าวันไหนอะไรยังไง
ยังครับต้องไปหาฤกษ์ก่อนครับเพราะจะไปหาฤกษ์แล้วก็ที่แน่นอนคือจะต้องผ่านการ
อ่า
เข้าค่ายเก็บตัวแล้วไปชกไฟหน้าก่อนนะ
อ่าต้องต้องผ่านการชกไฟหน้าก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้
ใช่ครับการชก
เมื่อวานนี้นี่คุณแหลมนี่เอาอะไรมามั่นนะทองมั่นเนี่ยมีอะไรบ้างคุณคุณสาธิตทราบไหมฮะ
ที่ที่พ่อเขาเปิดเผยก็คือแหวนเพชรแต่ไม่บอกกะรัตนะแล้วก็
อ่า
อืม
จะมีพวกสร้อยคอทองคำแล้วก็มีเงินสดประมาณสองแสนมาถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็
อ่า อ๋อ
อืม
สร้อยเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบบาทนะที่ใส่คออ่าน้องสาวพรพิมลเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็
อ๋อ
ทางฝ่ายญาติของของคุณแหลมไม่มีใครมาเลยนะคุณแหลมนี่ขับฟอร์จูเนอร์มาคนเดียวเลยนะ
ครับ
เพราะต้องการมาให้ทันฤกษ์แต่ว่าแหลมเนี่ยเขามาถึงก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันกลางคืนเนี่ย
อืม
อ๋อครับ
คืนวันที่ยี่สิบสามเนี่ยนะ
ครับ
เขาไปรับประทานอาหารกับแฟนสาวที่ร้านอาหารประเภทเพื่อชีวิตแห่งหนึ่งในอำเภอหลังสวนนะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนแล้วก็แหลมเนี่ยไม่ได้ไปเปิดรีสอร์ทนะฮะ
ครับ
เขาอาศัยบ้านของคุณพรพิมลซึ่งมีอีกหลังอยู่ลึกขึ้นไปจากร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นสวนที่พ่อแม่เนี่ยเขาได้ซื้อ แล้วก็สร้าง
อ๋อ
อ๋อ
เป็นสวนผลไม้สวนปาล์มน้ำมันเนี่ย
อ๋อ
แต่ผมก็คิดว่าเหตุผลก็กลัวคนจะอาจจำได้นะแล้วก็หลังจากนั้นตอนเช้ามาก็มีการเข้าไปแต่งเนื้อแต่งตัวก็มีเพื่อนของน้องหนูเล็กหรือน้องจ้าจ๋าเนี่ยนะมาร่วมประมาณสิบกว่าคน
อ่า ครับ
ญาติฝ่ายผู้หญิงอีกประมาณสิบกว่าคนก็
อืม
ง่ายๆครับไปกับพ่อกับแม่เชิญท่านกำนันตำบลวังตะกอมาเป็นพยานแล้วก็บรรดาตำรวจตชตเนี่ยมาเป็นพยาน
อ๋อ อ่า
พอเรียบร้อยเสร็จเขาก็จูงมือกันไปไหว้ศาลกรมหลวง
อ๋อ
ชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือว่าเสด็จเตี่ยที่คนชุมพร เรียกกันหรือนับถือกันเนี่ยนะซึ่งอยู่
ครับผม
อ๋อครับ
ที่หาดปากน้ำหลังสวนแล้วก็ศาลเนี่ยจะต้องไปขอพรด้วยดอกกุหลาบ
อืม อืม
คุณแหลมก็ถือดอกกุหลาบไป ดอกหนึ่งน้องตัวเล็กก็ถือดอกกุหลาบไปดอกหนึ่งไปถึงก็ไปไหว้ว่าขอให้ความรักเนี่ยมีความราบรื่นยาวนานแล้วก็จุดธูปเทียน
อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วก็ออกมาจุดประทัดตามธรรมเนียมนะฮะที่หน้าศาลครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปตามสอบถามสัมภาษณ์คนขายดอกไม้ธูปเทียนว่าจำได้ไหมเห็นไหม
โอ้ อืม
แหลมเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะ
อ่าคุณสาธิตครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ครับ
ครับผมแล้วเมื่อวานนี้ที่มีมีอ่าสองแสนนี่คือเงินมั่นเนี่ยฮะแล้วสินสอดสินสอดที่จะมาแต่งลูกสาวเขาเนี่ยคุณพ่อเขาได้บอกไหมว่าได้ได้ได้เกริ่นเกริ่นไหมบ้างยังฮะว่าว่าขอเท่าไปเท่าไหร่
ครับ คุณพ่อบอกว่าตรงนี้ยังไม่ได้ปรึกษากันในครอบครัว
ครับ
กับแม่ว่าจะวางสินสอดเท่าไหร่แต่ก็ส่วนหนึ่งก็บอกว่าก็อยากจะให้แหลมเนี่ยเป็นคนจัดมานะเพราะเพราะถือว่าบ้านเขาฐานะปานกลางไม่ถึงกับยากจน
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องประเด็นสำคัญสำหรับเรื่องของเงินทอง
อืมอืม
ครับ
ขอให้มีหัวใจรักลูกเขาให้จริงจังแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวแค่นั้นก็พอใจแล้ว
ครับ มานะครับก็ใช้ได้เลยนะเอาละแล้วฝากคุณ
ครับผมนั่นครับ
คุณฝากคุณสาธิตดูต่อเลยแล้วกันนะครับ
แต่ดูทรงแล้ว
เดี๋ยวงานแต่งนะ
ได้ตอนนี้ยัง เพิ่งตอนนี้เพิ่งตื่นนะพี่
อ๋อ เดี๋ยวไปอาบน้ำให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวงานแต่งนะคุณสาธิตไลฟ์สดเลยเดี๋ยวผมเราติดต่อกันอีกทีนะครับเอานะครับ
กำลังจะออกไปดูสวนกัน ได้เดี๋ยวเอา ครับ ได้ครับผมไม่มีปัญหาครับขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณสาธิตศรีฤทัยนะทำข่าวละเอียดยิบเลยนะพอมั่นเสร็จปุ๊บไปขอพร เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพร
อ่าเสด็จเตี่ยเสด็จเตี่ย
อ่าเสด็จเตี่ยด้วยโอ้โหนี่ฮะ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่แหวนเพชรนะ
ฮะ
มีเงินสองแสนแล้วก็มีทอง
แต่ผมว่าเจ้าแหลมดูแล้วทางสะดวกดูพ่อฝ่ายหญิงแฟนมวยแน่นอน
แน่นอนดูทรง
ดูบุคลิกแล้ว
ดูทรงนะ
ดูทรง
ดูทรงน่าจะ
แฟนหมัดแฟนมวยแน่นอน
น่าจะลิงไซส์เลยละนะครับอ่ะเนี่ยฮะ
โอ้โหน่าจะถูกใจลูกเขยแล้วครับ
นะนี่